บทสนทนาจากใจอาจารย์เอวา จุดอิ่มตัวของชีวิตคู่ใช่สิ้นสุด หรือแค่เงียบไป? สวัสดีครับพี่น้อง LDC รักเปี่ยมสุขชีวิต ผมอาจารย์เอวา วันนี้ผมแค่อยากนั่งคุยกันชิวๆ ในฐานะชายคนหนึ่งที่แต่งงานแล้ว และเคยมีวันเงียบๆในบ้านมากกว่าที่คิดไว้ครับ บางวันเราก็นั่งข้างๆกัน แต่ต่างคนต่างอยู่ในโทรศัพท์ ไม่มีบทสนทนา ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเรื่องเล่าให้กันฟัง ไม่มีแม้แต่จะสบตากันด้วยความตั้งใจ ผมว่าหลายคู่ไม่ได้หมดรักกันหรอกครับ แต่หมดแรง หมดความตั้งใจ หมดการดูแลใจของกันและกัน พระคัมภีร์ในวิวรณ์บทที่ 2 ข้อที่ 4 กล่าวไว้ว่า แต่เรามีข้อนี้ต่อท่าน คือท่านได้ละทิ้งความรักครั้งแรกของท่าน บางทีเราไม่ได้โกรธกันครับ แต่เราลืมกัน ลืมกอดกัน ลืมขอบคุณ ลืมถามว่าเหนื่อยไหม ลืมแม้แต่จะวางโทรศัพท์แล้วฟังกันจริงๆครับ ชีวิตคู่ไม่ใช่แค่อยู่บ้านเดียวกันครับ แต่คือการสร้างบ้านด้วยใจเดียวกัน และใจแบบนั้นต้องอาศัยพระเจ้าเป็นคนกลางจริงๆ เพราะเราทำด้วยแรงตัวเองมันไม่พอ แต่เมื่อเราให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตคู่ เราจะไม่มองแค่เขาเปลี่ยนไป แต่จะเริ่มถามว่าเราเคยละเลยตรงไหน เรายังอยากรักเขาเหมือนเดิมไหม แต่ในยุคนี้มันไม่ได้เงียบเพราะเหนื่อยอย่างเดียวครับ มันเงียบเพราะใจเริ่มหลุดลอยไปทางอื่น โลกออนไลน์เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวนใจ บทสนทนาแปลกๆที่ไม่ได้เริ่มจากความตั้งใจจะนอกใจ แต่มันลื่นและลึกไปโดยที่ไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์ทางใจแบบลับๆ บางทีก็เริ่มจากคำว่า แค่คุยเฉยๆ แต่สุดท้ายกลายเป็นมีคนที่คุยแล้วรู้สึกดีมากกว่าคนที่บ้าน พระคัมภีร์ในสุภาษิตบทที่ 43 กล่าวไว้ว่า จงระวังใจของเจ้าให้ดี เพราะชีวิตเป็นไปตามนั้น และพระคัมภีร์ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 4 ก็เตือนอย่างชัดเจนว่า จงให้การสมรสเป็นที่นับถือในหมู่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากมลทิน การสัตย์ซื่อไม่ใช่แค่ไม่ไปมีใคร แต่คือการดูแลใจให้ไม่ลื่นไหลออกจากพันธสัญญา เพราะใจที่ไม่ดูแลจะพาเราไปไกลกว่าที่คิด พระเจ้าทรงเรียกให้เราซื่อสัตย์ทั้งในการกระทำและในความคิด แม้ไม่มีใครเห็น แต่พระองค์เห็น อย่าให้ความเหงาเล็กๆ ในชีวิตคู่นำไปสู่ความห่างใหญ่ๆ ที่ยากจะเยียวยา เริ่มต้นใหม่วันนี้ยังไม่สายเกินไปครับ ไม่ต้องเริ่มจากดินเนอร์ใหญ่โต เริ่มจากคำง่ายๆ ว่า คิดถึงนะ หรือเรายังจับมือกันได้นะ ให้พระเจ้าทรงนำครับ มาอธิษฐานร่วมกันครับพี่น้อง ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ลูกอธิษฐานเผื่อทุกคู่ที่กำลังฟัง หรืออ่านอยู่นี้ ไม่ว่าความรักจะยังมั่นคง หรือเริ่มสั่นคลอน ขอทรงฟื้นฟู ให้หัวใจทั้งสองดวง หันกลับมาหากันด้วยความรักจากพระองค์ ขอทรงประทานความสัตย์ซื่อให้คู่สามีภรรยา ไม่หลงไปตามสิ่งยั่วยวนทั้งในโลกจริง และโลกออนไลน์ ขอปิดช่องโหว่ในใจ และเติมเต็มความเข้าใจที่ขาดหายไป ขอให้คำพูดกลับมา ให้เสียงหัวเราะกลับมา ให้การแตะต้องกันด้วยความห่วงใยกลับมา และที่สำคัญที่สุด ขอทรงเป็นศูนย์กลางของชีวิตคู่ ให้เราจับมือกันใหม่ และเดินไปในทางแห่งพระพร โดยความรักจากพระคริสต์เจ้า อธิษฐานด้วยความเชื่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน